หมดเวลาตู้สาขารุ่นเก่า ไหนจะราคาแพง ไหนจะต้องบำรุงรักษา ขอแนะนำนี่เลย
TOT VPDX เป็นระบบตู้สาขาเสมือนจริง โดยลูกค้าไม่ต้องซื้ออุปกรณ์ ไม่ต้องดูแลรักษา ใช้งานง่ายและยังประหยัดค่าใช้จ่ายอีกด้วย โดยมีฟังก์ชันในการใช้งานมากมาย เช่น IVR ระบบเสียงตอบรับอัตโนมัติแทนโอเปอเรเตอร์ เพื่อฟังข้อมูลและติดต่อเจ้าหน้าที่แผนกต่างๆ แบบอัตโนมัติ Group Call โทรหากันทั้งในและนอกสาขาทั่วประเทศ สามารถกดเลขหมายจริงหรือเลขหมายย่อก็โทรได้ Voice to Email มีระบบรับฝากข้อความเสียงเข้าในอีเมลทำให้ไม่พลาดการติดต่อที่สำคัญต่างๆ และที่สำคัญมีระบบ softphone เชื่อมต่อระหว่างโทรศัพท์ตั้งโต๊ะกับโทรศัพท์มือถือ เมื่อมีสายเรียกเข้าจะดังพร้อมกันทั้งสองอุปกรณ์ และสามารถเลือกรับสายในอุปกรณ์ใดก็ได้ แม้จะอยู่นอกสถานที่ก็สามารถรับสายในโทรศัพท์มือถือได้เช่นกัน นอกจากนี้ยังมีฟังก์ชันต่างๆ ที่น่าสนใจอีกมากมาย สนใจข้อมูลสามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ศูนย์บริการลูกค้า TOT ทั่วประเทศ